คู่ใหญ่ต่อมา ฝาก็มืดเต็มที่ ราชซึ่งกลับออกมานั่งดื่มกับเจ้านายกำลังจะหันไปคุยกับเดชที่ดูดีขึ้น กลับต้องออกอาการสะดุ้งโหยงให้กับเสียงจากในเต็นท์ พี่พศเอาแล้ว ไม่มีใครพูดอะไรอีกโดยเฉพาะกิติที่รีบเข้าไปดูในเต็นท์หลังที่ว่าก่อนจะออกอาการสองตาเบิกกว้างกลืนน้ำลายลงคอแบบฝืดๆส่วนลูกน้องทำหน้าตาตื่นใจเต้นรัวให้กับภาพที่เห็น เวลานั้นสุพจน์ที่ถูกมัดมือมัดเท้าแน่นหนาออกอาการคุ้มข้างสองตาเหลือกลานมองเห็นแต่ตาเขาปากที่ไม่มีลิ้นเปล่งเสียงที่ฟังไม่รู้เรื่องแถมดิ้นรนรุนแรง ฟาดหัวฟาดหางเหมือนปลาตัวโตถูกทุบหัวอย่างไม่รู้จักเจ็บปวด จะไหวไหมครับคุณเก่ง ลาดหลุดปากถามเสียงสถานขนหัวลุกสู้ให้กับอาการที่ชวนต้องคิดในแง่ลบ ลูกชายนักการเมืองดังหันมองไปทางคนส่วนใหญ่แล้วให้คำตอบ รอดูไปก่อนหวังว่าพี่พศคงจะทนไหวเพราะเท่าที่ฉันเห็นพี่พศจะเป็นอะไรแบบนี้แค่พักใหญ่ๆเท่านั้นเอง ที่สำคัญไม่มีใครสนใจพวกเราเลยด้วย ครับคุณเก่ง ลูกน้องขานรับเสียงสถานออกมาอีก ห่างออกไปราว10 เมตรเศษ ผ่านก้อนมองกลุ่มลูกหาบที่กำลังขวัญเสียแล้วตัดสินใจล้วงธูปกำใหญ่ออกมา จากนั้นไล่คาถาพร้อมจุดจนควันลอยคุ้งก่อนจะแบ่งไปปักทั้งสี่ทิศ มีบรรดาลูกหาบมองตามด้วยสีหน้าที่ดีขึ้น ผานทำอะไรล่ะคะ จินตนาถามขึ้นตามคาด หลังพรานก้อนกลับมานั่งรวมกลุ่มที่หน้ากองไฟ หนึ่งในทั้งหมด3กองมีกำนันทวีปณัชยาและภานุพงศ์มองมาอย่างรอคำตอบ ขณะที่ผู้ช่วยนิคมได้ไปรวมกลุ่มกับลูกหาบแต่แรกแล้ว ก็เสกธูปป้องกันผีป่าผีภัยผีเล่ร่อนมาลังควานพวกเราไงครับ ช่วยได้จริงๆเหรอครับพาน หญิงสาวที่ขวัญอ่อนโพ่งเสียงรัวออกมาอีก ก็หวังว่าจะช่วยได้แหละครับ ผ่านผู้เฒ่าตอบอีกซ่อนสายตาเป็นกังวลเอาไว้มิดชิด แต่ไม่พ้นไปจากการสังเกตของกำนันทวีปซึ่งมีประสบการณ์มากสุดแต่เขาก็ไม่พูดอะไรแต่กลับเสนอความคิดออกมา ผมอยากให้มีเวรยามจะให้ผู้ช่วยนิคมจัดการครับคุณนัท แต่คนของเราทั้งเจ็บทั้งเหนื่อยล้ากันนะคะกำนัน ณัชยาแย้งกลับทันที ผมทราบจะเลือกคนที่ไหวจริงๆครับคุณนัท งั้นฝากด้วยนะคะ ชั่วโมงต่อมาความเงียบก็แผ่ปกคลุมทั่วทั้งผาเงือบขนาดใหญ่แห่งนั้น ซึ่งมีเต็นท์ถูกกางขึ้น5หลังแม้ว่าแต่ละหลังจะมีร่องรอยความเสียหายปรากฏชัดเจน โดยเป็นของสองสาวหนึ่งหลัง ของกลุ่มกิติสองหลัง กำนันทวีปกับผู้ช่วยนิคมอีกหลัง ส่วนหลังสุดท้ายเป็นของภานุพงศ์ซึ่งวันนี้ไม่ได้ไปร่วมวงกับเพื่อนรักแต่กินยาและเข้านอนแต่หัวค่ำผ่านก้อนที่ปกติจะผูกเปนอนแต่เมื่อไม่มีต้นไม้ให้ผูกแกจึงเลือกจะนอนกับลูกหาบซึ่งพากันนอนแบบเกาะกลุ่มบนผ้าเต็นท์ผืนใหญ่ไม่มีกลางส่วนหลังคาเพิ่ม อาศัยเพียงร่มเงาของผาเงิบหรือแท่งหินขนาดยักษ์ ที่ยื่นออกจากหน้าผาเป็นที่คุ้มฝนคุ้มน้ำค้างและมีกองไฟใหญ่คอยช่วยให้ความอบอุ่น นอกเหนือไปจากผ้าห่มส่วนตัว ที่เต็นท์ของกิติเขาแทบจะส่างเมากว่าที่สุพจน์จะหยุดอาการคุ้มข้างโดยหนุ่มใหญ่ลิ้นขาดทำท่าอ่อนเปี้ยเพลียแรงจนเผลอหลับไปเอง เอาไงต่อครับคุณเก่ง ราชถามเสียงปนหอบเหงื่อแตกพลั่กทั้งที่อากาศเย็นเยียบ หลังต้องออกแรงปลุกปล้ำกับหนุ่มรุ่นพี่ซึ่งพยายามจะออกไปจากเต็นท์ให้ได้ มัดไว้ก่อนบอกเดชเข้ามานอนได้ฉันหมดอารมณ์จะดื่มแล้วโว้ย ลูกชายนักการเมืองดังตอบด้วยอาการหัวเสียแต่ก็ไม่เอะอะโวยวายอย่างที่ควรจะเป็นแถมยังทำท่าขายกลัวว่าคนส่วนใหญ่ จะมาเห็นอาการของสุพจน์เสียอีก ครับคุณเก่ง ลาดขานลับ ขวาเหล้ามาดื่มอีกอึกใหญ่ก่อนจะเรียกเพื่อนที่ยังนั่งอยู่หน้ากองไฟให้เข้ามานอนระนาบข้างหนุ่มใหญ่ลิ้นขาด เวลาผ่านไป ธูปลงอาคมของผานก้อนดับไปนานแล้ว ยามกะแรกล้มตัวลงนอน กะที่สองถูกปลุกให้ขึ้นมาอยู่ต่อ คอยเติมฟืนที่ช่วยกันรวบรวมมาไม่ให้กองไฟหลักได้ดับเด็ดขาด ขณะที่อีกสองกองไฟมอดจนเหลือแต่ขี้เถ้าไปนานแล้ว พันนั้นเอง ลมเย็นได้พัดมาวูบใหญ่ หนุ่มดำผิวคล้ำร่างล่ำป้องปากหาวติดติดกันโดยเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ร่างกายยังสมบูรณ์จากเหตุการณ์ไม่คาดคิดหลายๆครั้งติดกัน ก่อนที่หูของเขาจะแว่วเสียงเรียกอันเย็นเยียบดังขึ้นมาจากร่องห้วยหน้าผาเงิบ พี่ชายพวกข้าหลงทางมาพวกข้าหนาวขอเข้าไปผิงไฟด้วยได้ไหม เฮ้อ ดำหันไปมองแล้วหลุดปากทำท่าจะตาสว่างแต่กลับชะงักก่อนเปลี่ยนเป็นง่วงหงอยและทำตาปือ หลังสบสายตากับสาวตาดุ ที่อยู่ในชุดชาวบ้านป่าดูมอมแมม โดยมากับชายและหญิงวัยกลางคนในชุดแบบเดียวกันแถมหน้าตาก็ดุดันไม่แพ้กันด้วย นาทีนั้น หนุ่มดำลุกขึ้นยืนก่อนก้าวเข้าหาชาวบ้านป่าทั้งสามราวกับต้องมนต์สะกด หาได้สำเนียกถึงอันตรายที่กำลังจะมาเยือนไม่ อึดใจต่อมาดำกำลังจะเดินไปถึงจุดที่ชาวบ้านป่าลึกลับยืนจังก้าจ้องมองมา ทว่าหนุ่มปันลูกหาบอีกคนได้ตื่นขึ้นมาเพราะปวดฉี่ซึ่งจากภาพที่เห็นทำเอาเขาต้องแหกปากลั่น เฮ้ยไอ้ดำถอยมานั่นมันชะนีผีชัดๆเลย สิ่งที่ปันกับดำเห็นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงโดยปันเห็นเป็นชะนีสีดำตัวใหญ่3ตัวกำลังห้อยหัวลงมาจากคาคบหมาใหญ่ สองตาของพวกแดงก่ำยามสะท้อนแสงจากกองไฟ แถมยังแยกเขี้ยวยิงฟันแหลมคมน่ากลัวมาให้หาใช่ชาวบ้านหญิงสองชายหนึ่งเหมือนที่ดำเห็นไม่ วินาทีนั้นความขนพองสยองก้าวได้อุบัติเมื่อชะนีทั้งสามตัวได้ส่งเสียงร้องก้องไปทั้งผืนป่าใหญ่ สองตัวแรกกระโจนเข้าขวาตัวหนุ่มดำอีกตัวขวาหนุ่มปันก่อนพากระชากลากถูทั้งสองไปกับความลกเหลือของป่า มีเสียงร้องทั้งของพวกมันและสองหนุ่มดังไปตลอดทาง โอ้ยช่วยด้วย เฮ้ยปล่อยข้านะ ที่ใต้ผาเงิบความแตกตื่นโกลาหลต้องบังเกิดไม่มีใครเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนอกจากได้ยินเสียงอันชวนให้ขนหัวลุก รวมทั้งเสียงเอะอะโวยวายของสองลูกหาบหนุ่ม เกิดอะไรขึ้นครับพาน ณัชยาหุนหันออกมาโพ่งถามอาการงัวเงียแทบไม่เหลือจากเสียงที่เธอได้ยินจนต้องตกใจตื่นไม่ต่างจากคนอื่นๆรวมทั้งเพื่อนสาวของเธอที่ออกอาการหน้าเสียและเกาะติดหลังแจ ผมยังไม่รู้แต่ไอ้ปันกับไอ้ดำหายตัวไปยังไงก็ต้องรีบออกตามหาก่อนจะไม่ทันการครับ ผู้ช่วยนิคมเองไปกับข้าใครจะอาสาอีก ผมครับพาน ลูกหาบที่ชื่อถงรีบยกมือส่วนที่เหลือพากันเงียบกริบซึ่งพรานก้อนก็ไม่ว่าอะไรเปิดไฟฉายแล้วพ่วงบอกทั้งสองคนหลังหันไปพยักหน้าให้กำนันทวีปแล้ว ตามข้ามาเร็ว นิคมกับธงที่มีไฟฉายส่วนตัวอยู่แล้วไม่ถามไถ่ให้เสียเวลารีบตามผ่านผู้เฒ่าไป โดยผู้ช่วยหนุ่มใหญ่มีลูกสองห้านัดเป็นอาวุธ ส่วนลูกหาบร่างกำยำมีมีดเดินป่าคมกิบและยังเป็นลูกหาบอีกคนที่สภาพร่างกายยังคงสมบูรณ์ ทั้งสามหายลับไปกับผืนป่าดำมืดแล้วกำนันทวีปก็รีบสั่งให้ลูกหาบที่เหลือเติมฟืนกับก่อไฟเพิ่ม จากไฟกองเดิมทุกคนต่างไม่เป็นอันหลับอันนอนกันต่อ ไม่นับกลุ่มของกิติที่มีเพียงเขากับราชซึ่งพากันงัวเงียออกมาจากเต็นท์ มีอะไรวะไอ้พงฉันได้ยินเสียงเอะอะ ลูกหาบดำกับปันหายตัวไป ไม่มีใครเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นนอกจากได้ยินเสียงร้องของตัวอะไรบางอย่างกับเสียงร้องขอความช่วยเหลือของทั้งสอง ภานุพงศ์ตอบรวดเร็ว กำลัง4 ทุ่มกว่าเองเหรอวะ กิติดูนาฬิกาของตัวเองแล้วพึมพำขึ้นอีก ท่าทางไม่ทุกข์ร้อนใดๆเท่าที่ควร วินาทีนั้นไม่มีใครทันได้พูดอะไร จินตนาที่ตาไวได้หวีดร้องขึ้นพร้อมโพ่งเสียงหลงด้วยความตกใจ ว้ายนั่นตาของตัวอะไรคะกำนัน เฮ้ย ลิงผี กำนันทวีปไม่ทันจะว่าอะไรกลับมีเสียงตอบจากกลุ่มของลูกหาบดังขึ้น พวกเขาส่วนใหญ่ขวัญเสียกันอยู่แล้วจึงไม่เคยคิดเป็นอื่นหลังพากันหันมองไปแล้วเห็นลูกตาแดงกำหลายคู่จ้องมองมาจากคาคบไม้สูงยามสะท้อนแสงจากกองไฟแล้วยิ่งดูน่ากลัว ราชไปเอาปืนมาปลุกเดชกับพี่พศด้วย ครับคุณเก่ง กิติทำท่าตาสว่างขณะโพ่งสั่งลูกน้องซึ่งขานลับและรีบพาจากไป ขณะที่กำนันทวีปรีบตะโกนสั่งก่อนกดไฟฉายส่องขึ้นไป ทุกคนระวังตัวเปิดโคมไฟที่มีทุกดวงเร็ว จากที่ได้ปิดโคมรุ่นใหม่ไว้หลังคนส่วนใหญ่พากันเข้านอนต้องรีบเปิดจนใต้ผาเงือบกลับมาสว่างไสว หลายคนรวบรวมความกล้ารวมทั้งนัชยาฉายไฟขึ้นบนคาคบไม้สูงตรงหน้าผาเงิบเพื่อจะดูให้รู้ว่าเจ้าของดวงตาแดงก่ำนั่นคือตัวอะไร ชะนีแต่ทำไมตัวใหญ่โตอย่างนี้วะ เป็นกำนันทวีปซึ่งมีประสบการณ์มากสุดที่หลุดปากเสียงหลงออกมา หลังได้ประจักษ์กับเจ้าตัวบนคาคบไม้สูงตรงหน้าผาเงิบ ก็ชะนีผีไงครับพ่อกำนัน ลูกหาบคนหนึ่งโพ่งขึ้นเสียงรัวสั่น ไม่ยอมจะคิดเป็นอย่างอื่นเช่นเดียวกับเพื่อนลูกหาบที่เหลือโดยส่วนใหญ่บาดเจ็บและเสียขวัญอยู่ก่อนแล้ว เฮ้ยพวกมันลงมานั่นแล้ว ช่วงจังหวะที่ว่าชะนีตัวใหญ่พอๆกับเด็ก10 ขวบได้ห้อยโหนลงมาลูกหาบคนที่ฉายไฟส่องเห็นเช่นนั้นก็โพ่งเสียงหลงถอยหลังกูดกูดพร้อมกับที่พวกมันจะได้ส่งเสียงร้องอันเขย่าขวัญอันน่ากลัวใส่กลุ่มมนุษย์ใต้ผาเงิบ นาทีนั้นเสียงร้องอันชวนให้ขนหัวลุกแถมดังจนแสบแก้วหูได้ดังละงมไปทั่วทั้งบริเวณโดยฝูงชะนีสีดำประหลาดได้ห้อยโหนโจรทะยานไปมาอยู่บนคาคบไม้ใหญ่หน้าผาเงิบ บางตัวห้อยโหนแลบลิ้นปิ้นตาแยกเขี้ยวยิงฟันทำตาปูดโปนแสนจะน่ากลัวใส่ ชนิดที่คนขวัญอ่อนอย่างจินตนาเผลอมองไปแล้วไม่กล้าจะมองอีก เติมฟืนเข้าไปอีกมีดผาเตรียมให้พร้อม เห็นพวกมันเริ่มขยับเข้าใกล้กำนันทวีปก็ชาก.38คู่กายออกมาถือกระชับ ทั้งยังสั่งการลั่นกับกลุ่มลูกหาบโดยภานุพงศ์ก็ไม่รอช้ารีบขึ้นลำ9 มม.ของตัวเองให้พร้อมใช้เช่นเดียวกับกิติและพวกที่ออกมาจากเต็นท์แบบพร้อมหน้า พันฝูงชะนีลึกลับได้เริ่มจู่โจมฝ่ายมนุษย์ด้วยลูกไม้ดิบขนาดเท่ากำปั้นเด็ก 3-4 ขวบซึ่งยังดูไม่ออกว่าเป็นลูกไม้ของต้นไม้ชนิดใด โอ้ย หาลูกไม้ปีว่อนเข้าหาฝ่ายมนุษย์ในผาเงิบกลุ่มลูกหาบที่อยู่ตรงกลางโดนเข้าไปคนละหลายๆลูกจนต้องแข่งกันร้องลั่นผวาหลบกันจ้าละวันโดยเฉพาะคนที่มีบาดแผลอยู่ก่อนแล้วซึ่งทำเอาแผลกลับมาเลือดไหลซึมอย่างน่าเป็นห่วง อย่างนี้มันต้องกินลูกปืนกูโว้ย เป็นกิตติที่เหลืออดพ่วงขึ้นเป็นเสียงคำรามแล้วเปิดฉากยิงใส่ชะนีลึกลับไม่กลัวไฟกลัวมนุษย์ ก่อนลูกน้องของเขาจะผสมโรงขึ้นบ้าง วินาทีนั้นภาพอันชวนให้ขวัญต้องกระเจิดกระเจิงได้อุบัติขึ้นอีกหลังกระสุนของกิติกับพวกโดนใส่ชะนีตัวหนึ่งอย่างจังจนเสียงร้องของมันแปรเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องของความเจ็บปวดของผู้หญิง พร้อมกับที่ร่างขนสีดำปุกปุยแขนขายาว จะได้ล่วงหล่นลงบนผืนหน้าผาเงิบแล้วกลายเป็นหญิงสาวในชุดชาวบ้านป่า ที่สำคัญเสื้อตรงอกของเธอแดงฉานไปด้วยเลือดสดๆซึ่งทะลักออกจากบาดแผลถูกยิงพร้อมด้วยเสียงร้องโอดโอยที่ดังออกจากปากอย่างน่าสงสาร โอ้ยช่วยด้วยช่วยข้าด้วยข้าเจ็บเหลือเกิน กำนันนี่มันยังไงกันแน่ครับ กิติเห็นเช่นนั้นก็ตกใจหยุดยิงแทบไม่ทันเช่นเดียวกับคนของเขาก่อนจะหันมาโพ่งถามเอากับกำนันทวีปซึ่งเป็นเจ้าถิ่นและมีอาวุโสสุดณตอนนี้ มันไม่ใช่คนคุณเก่งอย่าเข้าไปใกล้มันนะ ทวีปหลุดปากตอบเสียงสั่นสะท้านจ้องหญิงสาวลึกลับคนนั้นเขม็งโดยฝูงชะนีที่เหลือได้หยุดปาลูกไม้ลงมาที่กลุ่มของมนุษย์จริงแต่ไม่หยุดแลบลิ้นปิ้นตาแยกเขี้ยวข่มขวัญฝ่ายมนุษย์แถมเสียงร้องของพวกมันยังจะดังเสียยิ่งกว่าเดิม ชนิดแก้วหูแทบแตกพูดจาฟังกันไม่รู้เรื่อง นัชยาเห็นสาวชาวบ้านคนนั้นนอนดิ้นรนร้องโอดโอยอยู่ที่ผืนก็ทนไม่ไหวตะโกนบอกกำนันทวีปแข่งกับเสียงของชะนีบนต้นไม้ใหญ่ กำนันคะนั่นมันคนชัดๆเลยผู้หญิงด้วยเราต้องช่วยเธอนะคะ มันไม่ใช่คนเชื่อผมสิ ทวีปย้อนกลับเสียงดังพอๆกัน ใครไม่เข้าไปดูฉันไปเองค่ะ หญิงสาวหัวหน้าคณะวิจัยกล้วยไม้หายากคนสวยไม่สนใจฟังเสียงทำท่าจะก้าวเข้าไปช่วยสาวชาวบ้านป่าคนนั้นแต่ถูกญาติผู้พี่ขวางไว้อีก นัดแต่พี่เชื่อกำนันนะนี่มันกลางป่าแถมเป็นกลางค่ำกลางคืนใครที่ไหนจะมาที่นี่ได้ที่สำคัญเมื่อตะกี้มันยังเป็นชะนีอยู่เลยนัดก็เห็น ในทางกลับกันถ้าเธอเป็นคนแต่ถูกทำให้เรามองเห็นเป็นชะนีล่ะพี่พงจะว่ายังไง หญิงสาวย้อนอย่างมีเหตุผล เพื่อนสาวที่ทำหน้าจะร้องไห้และเกาะติดหลังแจแทรกขึ้นอีกคน แต่ฉันว่านะยังไงเธอก็ไม่ควรจะลงไปให้กำนันจัดการดีกว่า วินาทีนั้นกิติตั้งใจจะแสดงความกล้ากระชับปืนพร้อมบอกลูกน้องใกล้ตัว ราชแกไปกับฉันเห็นท่าไม่ดีสัตว์ไม่ต้องเลี้ยงเลยนะ พี่พศกับเดชช่วยคุ้มกันด้วย ท่ามกลางเสียงร้องแสบแก้วหูของฝูงชะนีลึกลับ รวมทั้งความหวาดหวั่นที่เกาะกุมจิตใจคนส่วนใหญ่ โดยเฉพาะกลุ่มของลูกหาบที่เชื่อในเรื่องลี้ลับแบบฝังใจ ลูกชายสสคนดังได้ก้าวนำหน้าปืนในมือกระชับพร้อมยิงมีเงยหน้าขึ้นมองพวกชะนีที่เหลือเป็นพักๆโดยราชรีบตามติดปืนในมือพร้อมจะลั่นไกทุกวินาทีเช่นเดียวกัน ที่ระยะไม่ถึง3 เมตรทุกคนต่างลุ้นระทึก หากแต่สองบ่าวนายกลับต้องชะงัก หลังชะนีตัวหนึ่งได้โหนตัวลงมากับเถาวัลย์ใหญ่พร้อมแยกเขี้ยวขวางทางไว้ คุณเก่งระวังครับ ราชเห็นก่อนรีบตะโกนเตือนเสียงดังลั่นแถมยังตวัดปากกระบอกปืนเข้าหาตัวมันแล้วเหนี่ยวไกในทันที เป็นอีกครั้งที่เสียงร้องแบบสัตว์ป่าของมันตัวนั้นจะได้หายวับกลับกลายเป็นเสียงร้องอย่างเจ็บปวดของคน ล่างชะนีขนสีดำที่เห็นล่วงลงบนพื้นและกลายเป็นหญิงสาวชาวป่าอีกคนที่นอนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดอยู่ใกล้ๆคนแรก คุณเก่งถอยออกมาก่อนเถอะครับ แม้แต่มือปืนระดับอย่างราชยังต้องหลุดปากเสียงหลงขนหัวชูชันสองตาเบิกกว้างให้กับภาพอันน่าเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นจะๆตรงหน้า ไม่ฉันไม่กลัวมันโว้ย กิตติไม่สนใจฟังเสียงก้าวเข้าหาสาวบ้านป่าคนแรกมือข้างที่ว่างเอื้อมเข้าหาช้าๆกำลังจะแตะร่างที่ว่า ฉับพลันทันใดนั้นหญิงสาวชาวป่าที่เห็นกลับกลายเป็นชะนีขนสีดำตัวใหญ่กระโจนเข้าเกาะไหล่ของเขาอย่างรวดเร็ว เฮ้ย ลูกชายสอสอคนดังหลุดปากตกใจเสียงดังลั่นปืนในมืออีกข้างเหนี่ยวไกออกไปแต่ไม่โดนอะไรแถมชะนีตัวนั้นยังแยกเขี้ยวทำท่าจะงับเข้าที่ก้านคอของเขา ทว่าจู่ๆมันกลับต้องเป็นฝ่ายแหกปากร้องโหยหวน พระออกแทบไม่ทัน ไม่ผิดร่างชายหนุ่มเป็นฐานไฟร้อน สาวบ้านป่าอีกคนที่ถูกยิงโดยราชเห็นเช่นนั้นก็ลนลานลุกขึ้นวิ่งหนีด้วยสีหน้าหวาดกลัว แต่เมื่อเห็นสุพจน์กับเดชอยู่ใกล้ๆเธอกลับเปลี่ยนใจพุ่งตัวเข้าเล่นงานคนทั้งสองแทน เฮ้ยพี่พจน์ระวัง หนุ่มใหญ่ไม่มีลิ้นกับรุ่นน้องร่างใหญ่แข่งกันหลุดปากก่อนที่หญิงสาวลึกลับคนนั้นจะเข้าถึงตัวสุพจน์ โดนขวาหมับเข้าที่แขนของเขาทำท่าจะกระชากพาไปจากที่ตรงนั้น วินาทีที่สาวชาวบ้านป่าหน้าตาดุดันสัมผัสกับผิวกายหนุ่มใหญ่กลับต้องเป็นฝ่ายกรีดร้องเสียงแหลม กายร่างกลับเป็นชะนีแล้วร้องโหยหวน มือยาวปล่อยแขนของสุพจน์แทบไม่ทัน ก่อนลนลานกระโจนจากที่ตรงนั้น แต่ไปในทิศทางที่ลูกหาบอยู่กันทำเอาพวกเขาแตกฮือเหลือแค่คนเจ็บที่หนีไม่ทัน ช่วยข้าด้วย ลูกหาบแสงซึ่งกามบวมโยแถมข้อเท้าแผงร้องเรียกเพื่อนเสียงหลงแต่กลายเป็นดึงความสนใจจากชะนีสีดำขนยาวตัวโตให้กระโจนเข้าหาปากของมันอ้ากว้างเขี้ยวอันแหลมคมถูกงับเข้าที่ก้านคอของแสงอย่างจัง กรึบ โอ้ย ลูกหาบหนุ่มผู้เคราะห์ร้ายร้องลั่นดิ้นปัดปัดถูกมันกัดแบบจมเขี้ยวแถมโดนเข้าที่เส้นเลือดใหญ่จนเลือดสดๆสีแดงฉานไหลทะลักเพื่อนๆของเขาต่างพากันตะลึงงัน และเป็นกำนันทวีปที่กระโจนเข้ามาพร้อม.38คู่กายในมือ ที่ระยะไม่เกิน2 วา กำนันทวีปจึงไม่มีพลาดส่งกระสุนทั้งสองนัดเจาะเข้าที่ร่างของมันอย่างจัง ถึงขั้นที่ชะนีแสนดุร้ายตัวนั้นต้องกระเด็นผางออกไปในสภาพเลือดสาดส่งเสียงร้องลั่นทำท่าลุกไม่ขึ้นแต่มีพวกมันอีกตัวห้อยโหนทิ้งตัวลงมา ขวากลับขึ้นไปบนคาคบไม้ใหญ่ดำมืดอย่างรวดเร็ว ถึงตรงนั้นกลุ่มของกิติก็ไม่มีใครสนใจฟังเสียงใดๆทุกคนต่างแข่งกันเปิดฉากยิงใส่ฝูงชะนีลึกลับที่ยังคงห้อยโหนโจรทะยานแยกเขี้ยวยิงฟันส่งเสียงร้องเขย่าขวัญอยู่บนคาคบไม้ใหญ่ตรงหน้าผาเงิบที่พวกเขาปักหลักกันอยู่ ครั้งนี้เสียงปืนถึงกับดังสนั่นหวั่นไหวไปทั้งผืนป่ากว้างพวกชะนีแม้จะว่องไวแต่ก็ไม่อาจหนีพ้นหากระสุนอันหนาแน่นได้ หลายตัวร้องลั่นเป็นเสียงคนหลายตัวที่ยังทำท่าจะเข้ามาโจมตีฝ่ายมนุษย์กลับต้องมีอันผงะออกไป สุดท้ายฝ่ายชะนีลึกลับหรือชะนีผีตามที่ลูกหาบเข้าใจก็ต้องเป็นฝ่ายล่าถอยร้องเสียงแหลมเสียดแทงความรู้สึกก่อนจะพากันหนีหายไปในความมืดของผืนป่าใหญ่ ทิ้งไว้ด้วยเสียงอันชวนให้ขนหัวลุกอีกชนิด ทำเอาทุกคนในที่นั้นต้องพากันขนลุกซู่อยู่อย่างต่อเนื่อง ความเงียบกลับคืนมาบรรดาลูกหาบที่เผ่นไปซุกตัวตามหลืบผาเริ่มขยับออกมาขณะที่สองสาวอย่างณัชยากับจินตนาซึ่งกอดกันกลมก็ค่อยๆขยับออกจากกัน และเป็นกำนันทวีปที่หลุดปากเสียงหลงออกมาจากสภาพของลูกหาบแสง ไอ้แสง ภานุพงศ์ที่อยู่ใกล้อีกคนรีบเข้าไปจับชีพจรของหนุ่มแสงซึ่งอยู่ในสภาพแน่นิ่งไม่ไหวติงแถมสองตายังเบิกโพงเลือดสดๆสีแดงฉานจากแผลที่ลำคอไหลนองเต็มผืน และไหลลงไปตามทางลาดของหน้าผาเงิบอีกทีเพราะโดนเส้นเลือดใหญ่แบบเต็มๆเขาตายแล้วครับกำนัน ทวีพยักหน้ารับรู้รีบหันไปสั่งลูกหาบ เติมฟืนเข้าไว้ใครยังไหวรีบมาช่วยกันห่อศพไอ้แสงเร็วไม่รู้ว่าพวกมันจะกลับมาหรือเปล่า มีดพระอย่าได้ห่างมือจับคู่กันไว้ยิ่งดีมีอะไรจะได้ช่วยกันทัน ห่างไปไม่กี่เมตรจินตนาทำท่าเข่าอ่อนทรุดลงตรงนั้นแถมยังทำท่าขายจะร้องไห้ก่อนจะร้องออกมาจริงๆแต่ไม่ถึงขั้นฟูมฟายเสียงดัง ยายนัททำไมที่นี่น่ากลัวแบบนี้ฉันทนไม่ได้จริงๆแล้วนะเห็นไหมมีคนต้องตายเพิ่มอีกแล้วตายจริงๆต่อหน้าต่อตาด้วย ฉันรู้ฉันผิดเองที่พาพวกเขาเข้ามาในป่านี้แต่เธอต้องทำใจดีๆเข้มแข็งเอาไว้นะจิน ฉันจะต้องพาพวกเราที่เหลือกลับออกไปให้ได้เชื่อฉันนะ หญิงสาวหัวหน้าคณะพยายามปลอบเพื่อน แม้ซุ้มเสียงจะสั่นเครือโดยไม่ยอมทิ้งไปไหน แม้อีกใจอยากจะไปดูและให้กำลังใจกลุ่มลูกหาบแค่ไหนก็ตาม ไม่ต้องกลัวนะพี่ก็อยู่ที่นี่อีกคน ไม่มีอะไรมาทำอะไรพวกเราได้หรอก ภานุพงษ์เอ่ยขึ้นบ้างแม้สีหน้าของเขาในยามนั้นจะฉายแววหวาดหวั่นออกมาชัดเจน เวลาเดียวกันกลุ่มของกิติกลับแยกไปคุยกันเงียบๆปืนในมือพร้อมใช้ไม่มายุ่งกับกลุ่มของลูกหาบและคนที่เหลือ คุณเก่งห้อยพระอะไรครับผมเห็นมันกำลังกัดคอคุณเก่งแต่กลับแหกปากลั่นเพ่นหนีไปแทบไม่ทัน ราชถามเสียงตื่นเต้นสีหน้าดีใจและคนไข้รู้ ชายหนุ่มออกอาการยิ้มกิ่มก้มลงดูที่แขนซ้ายตัวเองนิดหนึ่งก่อนตอบพอได้ยิน ฉันไปฝังตะกรุดที่แขนซ้ายมาโว้ย นึกแล้วเชียวนี่หมายความว่าคุณเก่งเตรียมตัวมาแต่แรกเลยใช่ไหมครับ ก็ไม่เชิงแต่ฝังแล้วไม่เสียหายจริงๆกิติเอ่ยด้วยความภาคภูมิใจใบหน้าเปื้อนยิ้มตลอดเวลาทำเอาลูกน้องหลุดปากด้วยความอิจฉาออกมาอีก รู้งี้ผมทำบ้างก็ดีครับ แกก็มีพระแล้วไงราชขังด้วยสิ แล้วพี่พศล่ะครับมีของดีอะไรอีผีนั่นถึงได้ร้องลั่นกลับเป็นชนีผีแล้วไปกัดคอลูกหาบแทนครับ เดชที่ดูดีขึ้นถามมาบ้าง สุพจน์ตอบเป็นภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่องสีหน้าไม่ยินดียินร้ายอะไรแถมออกไปในทางเครียดขึม ลาดที่ฟังออกเพียงคนเดียวรีบแปล พี่พจน์บอกว่าสักยันต์แปดทิศที่หลังนานมาแล้ว อ๋อ สรุปแล้วคุณเก่งคิดว่าชนีนั่นใช่ผีแน่นอนหรือเปล่าครับ ลูกน้องหันมายิงคำถามสำคัญใส่อีก กิตติยักไหล่ก่อนตอบ ฉันไม่รู้ฉันไม่สนใจด้วยแค่พวกเรารอดฉันก็พอใจแกอยู่กับพี่พศกับเดชที่นี่นะลาดฉันจะไปดูพวกนั้นหน่อยเดี๋ยวคุณนัดกับไอ้พงจะหาว่าฉันไม่มีน้ำใจได้ ครับคุณเก่ง ชายหนุ่มกระดกบลันดีที่ให้ลูกน้องเอาออกมาอีกอึกใหญ่ก่อนพระจากไป โดยคนของเขาต่างก็พากันดื่มและจับกลุ่มกันอยู่ตรงนั้นไม่เข้าไปรวมกับคนส่วนใหญ่อย่างที่เคย และเรื่องราวในตอนที่6ก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและขอคนละ1ไลค์1แชร์ก่อนรับฟังด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ